สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ ได้รู้เรื่องนี้ถึงกับเข้าใจทันทีครับ ว่าทำไมคนโบราณเนี่ยถึงมานิยมปลูกต้นลีลาวดีไว้ที่บ้านกันครับ บ้านเรามีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณครับว่ามีความเชื่อว่าไม่ควรจะปลูกต้นลั่นทมไว้บริเวณบ้านครับ เนื่องจากว่ามีชื่ออัปมงคลนั่นเองครับ เพราะว่าไปพ้องกับคำว่าระทม ซึ่งแปลว่าความทุกข์ใจเศร้าโศกครับ นอกจากนั้นยังมีการสันนิษฐานครับว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยห้ามให้ปลูกต้นลั่นทมไว้ภายในบริเวณบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้นลั่นทมนั้นนะครับเป็นต้นไม้ที่มีตัวบุ้งมักจะอาศัยอยู่ครับทำให้เกิดอาการคันและแพ้ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือยางของต้นลั่นทมนั้นจะมีพิษครับ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อคนในบ้านได้นะครับ ซึ่งก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งครับ เพื่อให้ทำตามคำสั่งสอนของคนโบราณอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นนะครับตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับจากลั่นทมเนี่ยเป็นลีลาวดีเนี่ยซึ่งมีความหมายว่าดอกไม้ที่มีท่วงท่าสวยงามและอ่อนช้อย กลายเป็นต้นไม้ยอดนิยมที่มีราคาแพงครับผม และก็นิยมนำมาจัดสวนกันในบ้าน เรียกว่าบ้านไหนเนี่ยยังไม่มีปลูกเนี่ยต้องรีบหาซื้อมาปลูกกันทันทีครับ เราไปดูความเชื่อทางฮวงจุ้ยกันครับว่าได้ห้ามเอาไว้หรือเปล่านะครับผม ในทางฮวงจุ้ยนะครับจะห้ามต้นกล้วยครับ เพราะว่ามีพลังหยินมากครับ ส่วนที่ต้องระวังก็คือปลูกต้นไม้ไม่ให้ติดกับตัวบ้าน แล้วก็ไม่เป็นไม้ที่มีหนามแหลมคมเท่านั้นครับ สำหรับต้นลีลาวดีนะครับจะมีสารพิษอย่างครับก็ต้องระวังนะครับ อย่าไปสัมผัสโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กซุกซนครับ เพราะว่ากิ่งเนี่ยจะเปาะหักง่าย มีผู้รู้ด้านภาษาไทยนะครับได้กล่าวความหมายของลั่นทมเอาไว้ครับ โดยมีความหมายว่าการละแล้วซึ่งความทุกข์ความโศกและมีความสุขครับ เพราะว่าคำว่าลั่นนั้นนะครับ มีความหมายว่าแตกหักละทิ้งครับ ส่วนคำว่าทมเนี่ยมีความหมายถึงความทุกข์โศกครับ ปัจจุบันเนี่ยลีลาวดีหรือว่าลั่นทมเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายครับ เพราะว่าออกดอกตลอดทั้งปี เลี้ยงดูก็ง่ายครับและสีของดอกลีลาวดีนั้นนะครับผมยิ่งมีความสดใสสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองอ่อนสีชมพูสีแดง และดอกลั่นทมนั้นนะครับ ก็เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวอีกด้วยครับ และท่านทราบหรือไม่ครับว่านอกจากลีลาวดีเนี่ยจะเป็นไม้ที่นิยมในการจัดสวนเพื่อประดับตกแต่งบ้านแล้วก็ปรับภูมิทัศน์แล้วเนี่ยยังเป็นไม้ที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายทางด้านสุขภาพครับ ไปดูที่ข้อแรกครับ มีรสชุ่มคอครับ มีฤทธิ์ในการแก้กระหาย ช่วยแก้อาการไอนะครับ บรรเทาอาการเจ็บคอละลายเสมหะ และรักษาอาการร้อนในได้ ข้อที่สองครับ ช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหาร ขับปัสสาวะ และก็ป้องกันโรคริดสีดวงทวารครับ ข้อที่สามครับ ช่วยในการบำรุงปอดและรักษาโรคหอบหืดครับ ช่วยในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคบางชนิดได้ ข้อที่สี่ครับ ช่วยในการเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรงครับ ป้องกันการอุดตันของคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบตันครับ แล้วก็ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดได้ ข้อห้าครับ ดอกลีลาวดีเนี่ยจะมีสารพวกอิริดอยครับ ก็คือฟูโวฟูมิเอรินครับ ซึ่งสามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ทำให้เกิดเนื้องอกได้ การนำดอกลีลาวดีมาใช้เพื่อประโยชน์ในการดูแลสุขภาพนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในรูปแบบของชาชงดอกไม้ครับ เพราะจะให้สรรพคุณเป็นยาที่ดี กลิ่นหอมๆของชาดอกลีลาวดีนะครับ ยิ่งทำให้อารมณ์และจิตใจสงบครับ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความแจ่มใสสดชื่นขึ้น ส่วนข้อควรระวังก็คือดอกลีลาวดีนั้นจะมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายครับ ก็อาจจะเกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ หากสัมผัสกับยางโดยตรงนะครับ จะทำให้เกิดผื่นคันครับ ผิวหนังอักเสบแล้วก็บวมแดงได้นะครับผม ห้ามสำหรับสตรีมีครรภ์นะครับ ห้ามรับประทานดอกลีลาวดีครับ เพราะอาจจะทำให้มดลูกเนี่ยเกิดการบีบตัว และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปใหม่ๆของเราเนี่ย กดติดตามด้วยเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ